ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็มาลงให้เพื่อนๆที่ได้รับชมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่ สนับสนุนในสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดวัดใจล่างนะคะเพื่อนๆพี่แต่นะคะ แต่นาคจะเอามาตัดดับอีกนะคะ อีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆพี่ อีกรอบนึงนะคะเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่า คือผลจะออกมาประมาณไหนแล้วก็จะเหลือเลขกี่ตัว ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะ ถ้าสูตรที่นาคทำขึ้นมามันเดินต่อนะคะ คือตัวเลขมันมันจะอยู่ตรงเนี้ย แต่ถ้าสูตรมันหลุดทุกอย่างคือหลุดหมดเลยนะคะ อันนี้นาคก็ อ่าบอกเพื่อนๆพี่ๆไว้ก่อนนะคะเนาะคือ ว่ากันไปตามสูตรนะคะเนาะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะนี้คำเตือนจากช่องนะคะ อันนี้นะคะที่นาคตัดออกมานะคะเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวนะคะนาคขอปรับกล้องนิดนึง อ่าที่วันนั้นนะคะที่นาคตัดออกมาแล้วคือตัวเลขนะคะ ที่นาคตีกรอบไว้นะคะเพื่อนๆพี่ ตัวเลขมันจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ ที่นาคตีกรอบไว้นะคะ แล้วนาคก็เอาดับนะคะ มาดับนะคะ ดับเดียวก็ดับไปแล้ว ดับคู่ก็ดับไปแล้ว แล้วเลขที่อยู่ในกรอบเพื่อนๆที่พี่เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะปากกาแดงมันอาจจะไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวนาคขอตีให้อีกรอบนึง นาคมองไปมันไม่ชัดเลยอะเดี๋ยวนะคะ เลขตัวเลขนะคะ มันจะเหลืออยู่แค่ในกรอบนะคะเพื่อนๆพี่ วันนี้นะคะนาค คือนาคไปรื้อดูสูตรเดิมๆของนาคนะคะ ที่นาคเคยทำเก็บไว้นะคะ แล้วนาคก็ได้ตัวเลขมาตัดแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อย <laughs> แต่สูตรจะเดินต่อหรือจะหลุดอันนั้นคือนาคก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะเพื่อนๆพี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่านาคจะใช้สูตรไหนตัด นาคจะใช้ชุดนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ ชุดนี้คือนาคให้เพื่อนๆพี่ดู ทุกๆครั้งนะคะ เดี๋ยวนะ งวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะก็ออกรอบนอกนะคะอันนี้คือรอบนอกนะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่าเวลาหน้าเขียนหน้าจะตีเส้นด้านล่างเลยอันเนี้ยสอง อย่างเจ็ดกับห้าเนี่ยคือมันเป็นรอบนอกแล้วนะคะถ้ารอบในคือมันจะอยู่ในในสี่หลักนี้อันเนี้ยรอบนอกแล้วเพื่อนๆพี่ดู เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะแล้วตัวเลขที่นาคจะเอามาตัดให้เหลือน้อยนะคะก็คือเป็นเป็นเป็นอีกสูตรนี้นะคะนาคขอเรียกเป็นสูตรเกิดแล้วกันนะนาคเขียนไว้เกิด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 เนี่ยใช่เดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะว่าของเขามันเดินดีประมาณไหน เนี่ยค่ะ อันนี้หลุดแล้วนะคะหนึ่งงวดอ่า ประมาณนี้นะหนึ่งห้าเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่อ่าไม่ใช่เจ็ดสี่สิอันนี้ อ่าเจ็ด เจ็ดสามนะคะเดี๋ยวนะคะหน้าขอจดไว้ก่อน เจ็ดสี่นะคะ อ่า นี่ค่ะแล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์ห้า อ่า เนี่ยค่ะแล้วก็อันนี้ออกห้าหกอันนี้หลุดนะคะอันนี้หนึ่งแปดอยู่อันนี้หนึ่งสี่หลุดนะคะ อันนี้สี่กับห้ามาทั้งคู่นะคะแล้วก็อันนี้หนึ่งเจ็ดอยู่อันนี้ อ่าสองเก้านะคะก็คือเข้าที่หลักเก้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะถ้าสูตรนี้นะคะสูตรนี้กลับไปด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะที่ออกเจ็ดศูนย์นะคะก็คือ มาที่หลักศูนย์อันนี้ออกหกเก้ามาที่เก้านะคะอันนี้ออกสองสามมาทั้งคู่นะคะเพื่อนๆพี่ดูนะคะงวดที่แล้ว มันเป็นความผิดพลาดของนาคเองนะคะซึ่งว่านาคไม่ได้กลับไปรื้อดูสูตรเก่าๆนะคะเนาะอันนี้นะคะเลขเกิดของนาคนะคะมีหกมีเจ็ดมีแปดหกมันดับนะคะมันก็เหลือเจ็ดกับแปดเพื่อนๆพี่ดูนะถ้าเหลือเจ็ดกับแปดเดี๋ยวนาคขอย้อน ย้อนไป อ่างวดที่ออกเจ็ดเก้านะคะเดี๋ยวนะนาคขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ดูเนี่ย เหลือเจ็ด เหลือเจ็ดกับแปด แต่เลขที่นาคทำออกมาคือมันเหลือเก้า เก้ากับเจ็ดเพราะฉะนั้นคือมันชนเจ็ดนะคะเพื่อนๆพี่มันก็จะอยู่แค่นี้เองดู แปดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดอะดู นาคนาคเพิ่งหาเจอนะคะสูตรเนี้ยเนาะเพราะว่าคือนาคทำเก็บไว้นะคะแล้วก็ อันไหนที่นาคไม่ใช้นะคะก็คือนาคก็ทำทำเก็บไว้แล้วนาคก็ลองไปรื้อดูนะคะสูตรนี้มันมันก็โอเคนะแต่ถ้าวันนี้นะคะแต่ถ้าวันนี้ ถ้าสูตรมันเดินนะคะเพื่อนๆพี่ถ้ามันยังเดินต่อนะ ถ้ามันยังเดินต่อเลขอ่ะมันจะออกมาตามที่นาคเอ่อ ทำทำชุดล็อกอ่ะเขาเรียกว่าชุดล็อกนะคะก็ขึ้นมา เนี่ยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดู เนี่ย เนี่ยค่ะ นาคจะใช้ชุดเกิดนี้นะคะคือมาตัดในนี้นะคะเพื่อนๆพี่นาคจะใช้ชุดเกิดนะคะ ชุดเกิดนี้ก็คือเนี่ยค่ะ หลักเลขนะคะมีสามมีสี่มีห้าแต่ทีนี้ว่าห้ามันตรงกับดับนาคนะคะเนาะนาคคิดว่ามันน่าจะดับอยู่นะคะแล้วก็พอถ้าเราดับตัวเลขนี้ออกนะคะตัวเลขห้าออกเลขมันจะเหลืออยู่หลักสามแล้วก็หลักสี่แต่ถามว่าในนี้มันมีไหมในนี้มันมีนะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยหลักสามก็มีแค่นี้หลักสี่มันก็มีอยู่แค่นี้เดี๋ยวนาคจะติ๊กให้เลยนะคะเพื่อนๆพี่ ถูกคือถูกผิดคือผิดนะคะว่ากันไปนะคะเนาะเอาที่แบบว่า คือประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าคือ คืออันเนี้ยมันทั้งหมด สิบสามชุดนะคะที่นาคนับไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสามชุดนะคะเพื่อนๆพี่ถามว่ามันเยอะไหม มันก็อยู่ในกรอบและอีกอย่างหนึ่งมันคือเป็นชุดล่างแต่ถามว่าเยอะไหม นาคคิดว่ามัน ถ้าในใจนาคนะคะ ถ้าแบบว่าไม่มี ไม่มีตัวตัดเลยอ่ะใช่แล้วเราจะต้องเอาถึงสิบสามชุดเนี่ยคือมันก็ต้องตัดใจนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะ มันก็ต้องตัดใจนะคะ แต่วันนี้นะคะนาคก็จะเอาเลข ที่นาคทำขึ้นมานะคะก็คือชุดนี้ชุดเกิด ชุดเกิดนี่ก็คือมีสามมีสี่มีห้าห้ามันตรงกับดับมันจะเหลือหลักสามแล้วก็หลักสี่นะคะ หลักสามหลักสี่นะคะเดี๋ยวนาคขอวงเลยนะคะเนาะ เอาแบบ อย่างนี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆพี่คือจะเข้าจนหลุดทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะหลักสามแล้วก็หลักสี่หลักสามมีแค่สามชุดนะคะเจ็ดสาม แล้วก็เก้าสามแปดสาม หลักสี่ก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สี่ เจ็ดสี่เก้าสี่แล้วก็แปดสี่เท่านั้นนะคะตัวเลขนะคะออกมาแล้วนะคะ ตัวเลขออกมาแล้วนะคะ <laughs> ตัวเลขออกมาแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆเจ็ดสามเก้าสามแปดสามสี่หนึ่งสี่สี่เจ็ดสี่เก้าสี่แปดสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด คือ คัดออกมาแล้วนะคะคัดออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆพี่คัดออกมาแล้วเหลืออยู่แปดชุดนะคะ เหลืออยู่แปดชุดแต่ถามว่า ในแปดชุดเนี่ยในแปดชุดเนี่ย คือเราจะเอาหลักไหนออกได้อีกมั่ง มันมีนะคะเนาะแต่คือนาคว่านาคตัดเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆพี่เนาะคือทุกอย่างเราก็ต้องเผื่อพลาดนะคะ เผื่อพลาดนะคะเนาะเพื่อนๆพี่เนาะคะ เผื่อพลาดเดี๋ยวนะคะนาคขอดูอันนี้แป๊บหนึ่ง เผื่อพลาดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้าอันนี้ทำไมเหลือเจ็ด เดี๋ยวนะคะ อ่าหลักสามนะคะ หลักสามสามแปดอาตรงกัน สามเจ็ดเจ็ดสามใช่สามเก้าเก้าสามโอเคอันนี้คือมีสามชุดถูกต้อง แล้วก็หลักสี่นะคะ หลักสี่สี่แปดอ่าถูกต้อง สี่เจ็ดอ่าถูกต้องสี่เก้าถูกต้อง แล้วก็สี่สี่ แล้วก็หนึ่งสี่ มันก็ถูกกันนะคะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ใช่แปดชุดเหมือนกันนะคะ เลขที่หน้าอ่าตัดด้านนอกก็คือแปดชุดเหมือนกันเลขนี้ก็คือแปดชุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือน่าคิดว่ามัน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 ก็โอเคแล้วนะคะเพื่อนๆพี่เนาะใช่เพราะว่าถ้าเอาออกเยอะกว่านี้ คือโอกาสนะคะโอกาสที่จะพลาดมันก็คือมีนะแต่นาคบอกไว้ก่อนนะคะนาคดับตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่ดับตามสูตรนะคะดับเดี่ยวของนาคนะคะนาคก็ใช้ดับเดี่ยวที่นาคทำลงให้เพื่อนๆพี่ดูนะคะดับเดี่ยวมีสองมีห้ามีหกนะคะเพื่อนๆพี่ดับเดี่ยวมีสองมีห้ามีหกนะคะ ดับเดี่ยวมีสองมีห้ามีหกนะคะดับเดี่ยวแล้วก็ที่ดับคู่เนี่ยคือนาคจะกากบาทใหญ่ไว้เลยนะคะเนี่ยดับคู่เนี่ยเนี่ย น่าจะกากบาทใหญ่ไว้เลยแต่ดับเดี่ยวคือน่าจะติ๊กหัวท้ายอย่างนี้นะคะ เนาะ คือทุกอย่างมันก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่ นาก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะว่าตัวเลขมันจะออกมาแบบไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือนาก็ทำตามสูตรนาคทำตามล็อกนะคะ แล้วก็ เลขเกิดของนาคเนี่ยเลขเกิดเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกเลขเกิด เนี่ยเลขเกิดเนี่ย คือห้ามันดับนะคะเพื่อนๆพี่ถ้ามันดับอยู่นะมันจะเหลือหลักสามกับหลักสี่เท่านั้นหลักสามมันจะมีอะไรล่ะคะเพื่อนๆพี่ดู เจ็ดสามเก้าสามแปดสาม อืมหลักสี่มันจะเหลืออะไรอ่ะ สี่หนึ่งสี่สี่ เจ็ดสี่เก้าสี่แปดสี่ แต่น่าคิดว่าสี่หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่เหรอหนึ่งสี่นี้ไม่ไม่น่าจะมานะคะเพื่อนๆพี่ หนึ่งสี่เนี่ยไม่น่าจะมานะคะ ใช่ไหมเอ่ย แต่มันก็มีโอกาสทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆพี่มันก็มีโอกาสทั้งนั้นนะคะเพราะว่า คือหลักเลขของเขามันมาอย่างนี้นะคะเนาะ อืม เนี่ยมันมันมันก็ มันก็ได้ทั้งนั้นนะคะสี่หนึ่งคู่กันได้ไหมสี่หนึ่งก็คู่กันได้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหน้าขอไล่ให้ดู สี่หนึ่งคู่กันได้ สี่แปดคู่กันได้สี่เจ็ดก็คู่กันได้สี่เก้าก็คู่กันได้นะคะสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ก็คู่กันได้แต่เนี้ยมันตรงกับดับดับคู่นะคะมันตรงกับดับคู่ อืมมันตรงกับดับคู่ สี่กับสาม อืมมันตรงกับดับคู่นะคะ แต่มันถามว่าถ้านาคตัดออกมาลักษณะอย่างเงี้ยคือมัน นาคคิดว่ามันก็น่าจะโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะ แต่งวดที่แล้วเพื่อนๆพี่ๆดูนะอันเนี้ยมันเป็นหลักนอกงวดที่แล้วมันก็ออกรอบนอกนะคะ หลักเจ็ดมันอยู่รอบนอกนะคะงวดที่แล้วมันก็ออกรอบนอกก็คือเจ็ด ก็มาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็งวดก่อนก่อนก่อนที่จะออกเจ็ดเก้าก็คือสองสองมันอยู่รอบนอกนะคะเพื่อนๆพี่ สองมันอยู่รอบนอกนะคะเนาะมันก็มาสองนะคะหวยออกสองสามนะคะแล้วงวดที่แล้วก็คือ รอบนอกเหมือนกันก็คือเจ็ดหวยออกเจ็ดเก้าแล้วงวดเนี้ยเพื่อนๆพี่ดูนะรอบนอกคือสี่ รอบนอกนะคะรอบนอกคือสี่ แต่ถ้าหลักสี่มันมานะคะมันก็จะมีอยู่แค่เนี้ยสี่ เนี่ย ถ้าสี่มามันก็จะเหลืออยู่ประมาณแค่นี้ เพราะว่านาคตีกรอบออกมาแล้วคือนาคย่น คือแบบตีวงแคบเข้ามาคิดว่าแคบสุดแล้วนะคะเพื่อนๆพี่แต่ถ้าจะเอาหนึ่งตัวสองตัวนั้นน่ะถามว่าในใจนาคมีไหมในใจนาคมีนะคะเพื่อนๆพี่แต่นาคก็ไม่กล้าให้หรอกเพราะว่าอะไร โอกาสพลาด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่มันจะเข้ามันก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่าง เราต้องเอาหลักความเป็นจริงคุยนะคะเพื่อนๆพี่เราต้องเอาหลักความเป็นจริงพูดกันเพราะฉะนั้นก็คือตัวเลขอ่ะมันไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตัวเลขมันจะออกมาลักษณะยังไงแต่หน้าก็ทำตามสูตรของหน้านะคะตีกรอบขึ้นมาตั้งหลักขึ้นมานะคะ ตีวงแคบ เข้ามานะคะคือให้มันแคบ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 เท่าที่จะแคบได้ แล้วเราก็หาตัวมาตัด เหมือนที่นาคทำให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะเนาะแต่จริงๆแล้วก็ก็ถามว่าพอใจไหมคือแค่นี้นาคพอใจนะคะเพราะว่าคือมันมันก็โดนใจอยู่นะโดนใจอยู่นะคะเพราะว่ามันชนก็โอเคอยู่ เพื่อนๆพี่ก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะคะเนาะ อืม อืม น่าว่าจะตัดให้อีก ตัดไม่ลงนะคะเพื่อนๆพี่ๆแต่ถ้าจะไม่ให้พลาดเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็พิจารณาดูในนี้แหละทั้งหมดแหละ แต่อันเนี้ยคือนาคที่นาคเอาตัวขึ้นมาตัดให้เนี่ย คือ อ่าเผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่จะชอบแบบตัวเลขไม่มากชุดนะคะ ก็ดูประมาณนี้ แต่ถ้าจะไม่ให้พลาดเลยก็ ประมาณนี้เนาะ ก็เก้าแปด อืม มันตัดไม่ได้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ แต่ถ้าจะไม่ให้พลาดก็คือดูในล็อกนี้เลย นะคะเนาะ คือมันรักพี่มันก็เสียดายน้อง แต่ทุกอย่างมันก็ต้องตัดนะคะ คือทุกอย่างมันก็ มันต้องตัดเขาเรียกว่าอะไรอะตัดใจ อืม ก็ดูประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่เนาะ เพราะว่าหน้าก็ทำได้ประมาณนี้ ก็เมื่อกี้หลักอะไร ก็สามก็สี่ ก็เหลืออยู่ประมาณแปดชุด แปดชุดถามว่ามากไหมไม่มากนะคะเนาะ แต่นะคะ เดี๋ยวก่อนวันหวยออกนะคะ เพื่อนๆพี่ อย่างวันนี้นะคะ อย่างวันนี้ที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็ประมาณเช้า เช้าวันที่สิบห้า หรือว่าก่อนก่อนหวยออกแหละ เดี๋ยวน่าจะเวียนมาทำคลิปพูดคุยก่อนหวยออกอีกรอบนึงนะคะเนาะ น่าคิดว่าในเนี้ยมันต้องดับได้อีก ในแปดชุดเนี่ยแต่จริงๆแล้วคือมันมีชุดที่นาคตัดออกอยู่นะคะเนาะแต่เดี๋ยวขอนาคพิจารณาอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆพี่ก็กดติดตามนาคไปเรื่อยๆนะคะเนาะคือทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรอันนี้นะคะหลักนี้มันจะเหลืออยู่แค่นี้ถ้าหลักสี่มันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ แต่ ถ้าเราจะตัดออกอีกเนี่ยได้ไหมก็คือมันได้นะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอกาสนะคะที่นาคบอกนะคะคือโอกาสที่จะเข้าก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะหลุดก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมันเท่าๆกันนะคะเพื่อนๆพี่เพราะฉะนั้นก็คือ มัน มันก็ไม่น่าตัดอีกนะคะเนาะนาคนาคคิดว่าประมาณนั้นนะคะเนาะเพราะว่าอันนี้คือนาคก็ว่านาคตัดตัดออกเยอะแล้วนะคะเนาะเพราะอีกอย่างหนึ่งคือนาคก็เน้นให้ไปเลยคือบนคือบนล่างคือล่างนะคะก็คือเราไม่ต้องไป อ่าซื้อมั่วซั่วนะคะอย่าง ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเราก็สามารถที่จะเอาชุดนี้นะคะเพื่อนๆพี่ ไปคัดเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้เลยนะคะเนาะแต่นาคก็คือนาคก็ไปจัดมาหลายใบแล้วนะคะเนาะ <laughs> นี่ค่ะก็วันนี้นะคะนาคก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะคือนาคก็ตัดใจแล้ว แล้วก็ใช้ชุดนี้ นาคก็ใช้ชุดนี้นะคะนาคใช้ชุดนี้ชุดที่นาคลงให้ดูเมื่อกี้นี้คือตัดนะคะเนาะ นาคก็ใช้ชุดนี้นะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยค่ะใช้ชุดนี้อันนี้คือเป็นชุดเกิด ชุดเกิดมีสามมีสี่มีห้าห้ามันตรงกระดับเลขมันจะเหลือหลักสามกับหลักสี่เท่านั้นนะคะ เลขมันจะเหลืออยู่หลักสามกับหลักสี่เท่านั้น เพื่อนๆพี่ก็พิจารณานะคะเนาะ เราก็เอาในสิ่งที่เราชอบนะคะอ่านาคทำเสร็จแล้วนาคก็เอามาลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะคะแต่ทุกอย่างก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะทางช่องของนาคก็สนับสนุนในสิ่งที่ อ่าถูกกฎหมายนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรอบนะคะที่เอามาตัดให้อีก แต่ก่อนวัน หวยจะออกนะคะเดี๋ยวนาคจะมาทำคลิปพูดคุยก่อนหวยออกอีกรอบนึงนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ที่ร้านนะคะเพื่อนๆพี่แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคนาคก็ลงเป็นคลิปพระเครื่องด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ชอบอ่าคลิปพระเครื่องหรือมีอะไรที่จะสอบถามหรือเป็นสินค้าของนาคนะคะที่นาคลงในช่องนะคะ อ่าที่จะสอบถามนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆพี่นะคะเนาะ อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเนาะเดี๋ยวนาค คือนาคก็จะรีบตอบให้นะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ